การเตรียมนมให้ลูกนอกบ้านมักจะยุ่งยากและไม่สะดวก ขอแนะนำชั้นแบ่งนมผง 4 ชั้น จากปั๊พปุแต่ละชั้นบรรจุได้ 100 มิลลิลิตรเพียงพอสำหรับการชงนม 1 ครั้ง หมุนออกได้สะดวกสลับชั้นไปมาได้ตามต้องการใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน วัสดุพลาสติกปลอดสาร BPA ปลอดภัยสำหรับลูกรักมั่นใจได้ในทุกการใช้งาน ฝาหมุนปิดสนิทแน่นหนาป้องกันนมผงหกใส่เก็บความสดใหม่ได้นาน ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกเที่ยวไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนมผงอีกต่อไป ข้อควรระวัง เก็บให้ห่างจากมือเด็ก ผลิตภัณฑ์นี้ยังไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อ ห้ามใช้สารเคมีอันตรายในการทำความสะอาด ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆ อีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา